สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 2 เมษายนกับผมโค้ตแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์เจอกับวัตฟอร์ดนะครับมาดูความพร้อมแบบจัดเต็มกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผวานะครับว่าหงส์โคตรแกร่งขณะที่เอ็นคุนคูนะครับเราก็อาจจะมีลุ้นเจ้าตัวอยากขอลดค่าตัวนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีในการทำคลิปใครที่สนใจนะครับสามารถแอดมาที่ไลน์นี้ได้เลยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแจกเป็นเสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะครับถ้าบอกว่ามาจากโค้ชแอคนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครนี่มีหลากหลายสาขาตามที่เห็นในภาพเลยนะครับสาขาใหม่ที่ลาซานด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีสาขาที่9นะครับที่นครปฐมอันนี้ก็ฝากเอาด้วยแอดไลน์เบอร์โทร สามารถสั่ง Delivery ได้เลยนะครับโอเค มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับเริ่มต้นกันที่ ขอไปเริ่มกันที่ผลการจับสลากแบ่งกลุ่ม ศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับก็มีการจับสลากออกมาแล้วนะฮะ ก็ผลออกมาเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ในกลุ่ม A เนี่ยก็จะมีเซเนกัลนะฮะมาเน่แล้วก็ ฟันไดฮอลแลนด์นะฮะเจอกันเองครับในกลุ่ม A ส่วนกลุ่ม B ครับอังกฤษเทนกับเฮนโดเนี่ยถือว่าโอ้ คนจับสลากในมือดีมากเลยนะครับอยู่กลุ่มที่ไม่แข็งนะดูจากชื่อชั้นอิหร่านสหรัฐแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่จะเข้ามาในลักษณะของเพลย์ออฟนะ มีแต่คนแซวนะครับว่าอังกฤษมือดีจริงๆนะฮะดวงดี อาเจนฮะอาเจนหนึ่งในชาติที่ผมก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันนี่ก็อยู่กับซาอุเม็กซิโกโปแลนด์ ฝรั่งเศสครับอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเดนมาร์กตูนิเซียแล้วก็ทีมหนึ่งที่เพลย์ออฟเข้ามา สเปนครับไม่รู้ว่าเตียโก้นี่จะติดไหมนะอยู่กลุ่มเดียวกับเยอรมันแล้วก็ทีมเพลย์ออฟหนึ่งทีมแล้วก็ญี่ปุ่นโอ้โหมินามิโนะไม่น่ารอดฮะอยู่กับเยอรมันและสเปน ส่วนเบลเยียมครับท่านมหาเทพครับนะ ก็อยู่กับแคนาดาโมร็อกโกแล้วก็โครเอเชียกลุ่ม G นี่แก๊งบราซิลเราครับอยู่กับเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แคเมรูนถือว่าไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็กลุ่ม H นะครับ โปรตุเกสของโชต้าเรานะครับอยู่กับกาน่าอุรุกวัยแล้วก็เกาหลีใต้ นะอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ผลการจับสลากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่จะแข่งกันในปลายปีนี้ที่ประเทศกาตาร์ มาดูโปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาเตะกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 31 ลิเวอร์พูลนะครับก็เล่นตั้งแต่คู่หัวค่ำเลย โอ้โห 18:30 น.นะครับเปิดแอนฟิลด์พบกับวัตฟอร์ดถ่ายทอดสดทาง True Vision 2 พรีเมียร์ลีกฟุตบอล HD 1นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผม ชี้แจงก่อนนะครับว่าเดี๋ยวหลังเกมเนี่ยไลฟ์สดหลังเกมอาจจะยังไม่อยู่นะ อาจจะไม่อยู่เพราะว่ามีธุระนะครับ ข้างนอกอาจจะกลับมาไม่ทัน นะครับก็ถ้าไม่ทันแต่ยังไงในข่าวเช้าของวันพรุ่งนี้ก็จะมีสรุปประเด็นต่างๆให้รวมไปถึงไม่แน่ถ้าดึกๆเนี่ยคู่แมนซิตี้นะแมนซิตี้เตะคู่ 3 ทุ่มนะ บุกไปเยือนเบอร์ลี่ถ้าสมมติผลมันเป็นใจหรืออะไรบางอย่างนะเบอร์ลี่สะดุดขาสะดุดแข้งแมนซิตี้ให้ผมอาจจะไลฟ์อันนั้นมาคุยกับเพื่อนๆก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่ว่าไอ้หลังเกม ลิเวอร์พูลกับวัตฟอร์ดเนี่ยอาจจะเป็นที่ผมติดธุระข้างนอกแล้วไม่ทันจริงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลนี่ก็ตามหลังแมนซิตี้อยู่แต้มเดียวนะครับดังนั้นถ้าเกิดชนะเนี่ย ชนะได้จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปก่อนชั่วคราวหลักชั่วโมง นะฮะเพราะว่าแมนซิตี้เตะคู่ 3 ทุ่มส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยโอ้โหอยู่อันดับที่18นะครับก็กำลังลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ทีนี้จากตารางคะแนนนะครับมาดูกันที่ head to head แล้วก็ฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมกันบ้างดีกว่านะครับ head to head เนี่ยนัดแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเอาชนะวัตฟอร์ดไป 5-0 นะครับเป็นการบุกไปชนะที่วิคาเรตโรดนะโอ้โหถล่มเละเลยนะฮะ แล้วแต่ว่าถ้านับ6นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ5ครับ แล้วก็แพ้ไป1ก็สถิติยังดีกว่าเล็กน้อยนะฮะสำหรับลิเวอร์พูล ส่วนฝั่ง คู่แข่งนะครับนะมาดูฟอร์มกันของทั้ง2ทีมเลยนะ เอาฟอร์มของ คู่แข่งวัตฟอร์ดกันก่อนก็นัดล่าสุดเนี่ยบุกชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ทำให้ก่อนหน้านี้ที่ไม่ชนะใครมา4เกมก็หยุดไว้ที่แค่นั้นนะครับแล้วก็ชนะได้แล้วนะ1นัด ส่วนลิเวอร์พูลของเราเนี่ย เรียกได้ว่าผลงานในลีกก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการ เล่น เจอ FA Cup นะครับเอาชนะ Nottingham Forest แต่ถ้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 นะครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะมา9เกมติดต่อกันแล้วด้วย นะครับ นี่คือฟอร์มของทั้ง2ทีม ทีนี้มาดู สภาพทีมจากบทสัมภาษณ์ของคล็อปแล้วเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าใครพร้อมไม่พร้อมบ้าง2คนนะครับที่ดูแล้วไม่น่าพร้อมนะครับนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนาบี้เกอิต้าแต่ว่าทั้ง2คนเนี่ยมีรายละเอียดที่เราต้องฟังแล้วเราจะเข้าใจนะฮะ เจนเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยสามารถซ้อมได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานส่วนหนึ่ง นะซ้อมได้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็วันนี้คำว่าวันนี้ของคล็อปเนี่ยคล็อปพูดเมื่อวันที่1เมษายนก็คือ วันศุกร์เนี่ยซ้อมเต็มรูปแบบได้วันแรกแต่ว่าเรามีเกมวันเสาร์ไงซึ่ง คล็อปก็บอกว่า ไม่น่าทันนะ คือถ้าจะทันมันก็ทันแบบฉิวเฉียดเส้นแดงผ่าแปดอะ แต่ก็ยังพอเป็นไปได้เล็กๆแต่อาจจะไม่ทันคือเราก็อาจจะไม่ต้องเร่งรีบครับถ้าเกิดเราเร่งรีบเทรนกันไปแล้วมัน เกิดเจ็บขึ้นมาอีกทีนึงจะไม่คุ้มนะก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องเร่งรีบใช้เทรนขนาดนั้นแต่ว่าถ้าพูดมาทรงนี้นะครับ เกมกับเบนฟิก้ากลางสัปดาห์น่าจะกลับมาได้แล้วครับสำหรับเทรนอาโนอันนี้ถือว่าหายเร็วมากๆนะครับ ส่วนเกต้าเนี่ยอันนี้ประหลาดหน่อยฮะ นาบี้เกต้าเนี่ยคล็อปบอกว่านักข่าวถามว่ามีโอกาสฟิตทันนัดนี้ไหมเจอวัตฟอร์ดเนี่ย คล็อปบอกว่า not sure ยังไม่ชัวร์เหมือนกันเมื่อวานเนี้ย เขาซ้อมไปทีนึง พอซ้อมเสร็จก็ felt it again อะรู้สึกอีกอะ คำว่า felt it again น่าจะแปลว่ารู้สึกเจ็บรู้สึกแป๊บๆมาอีกแล้วนะฮะทำให้เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งโหเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโลกออนไลน์ผมไปดูมาโอ้โหคอมเมนต์กันยับเลยเอาอีกแล้วเกอิต้า felt อะไรอีกรู้สึกอะไรอีกนะฮะ รู้สึกอะไรเพิ่งหายเจ็บกลับมาซ้อมทีเดียวเจ็บอีกแล้วอะไรฮะเกอิต้ามีแต่คนบอกนะฮะว่าโอ้โหจบซัมเมอร์นี้ขายเถอะมันไม่ได้คุ้มเงินเลยอะไรแบบนี้โอ้โหเต็มกันไปหมดนะฮะ ก็เจ็บจริงๆนะฮะสำหรับนาบีเกต้าเนี่ย เจ็บก่อนเบรกทีมชาติหลังเบรกทีมชาติก็ยังไม่หายอีกนะครับ อ่ะ มาดูกันที่ ประเด็นอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อกี้ ผมปิดผิดนะ ยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันด้วยนะครับ ก็คล็อปนะฮะ ก็ออกมา พูดนะครับ ออกมาปลุกเร้าให้แฟนบอลที่จะมาชมในแอนฟิลด์ในเกมที่เจอกับวัตฟอร์ดเนี่ย ขอแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะขอมาแบบเอาให้แอนฟิลด์เนี่ยเสียงเพลงแบบลุกเป็นไฟเลยนะครับ เขาบอกว่าเราจำเป็นจริงๆเราอยากให้เกมนี้เนี่ยในช่วง เนี่ย 12:30 น.ตามเวลาอังกฤษก็คือ 18:30 น.บ้านเราเนี่ย ขอให้มันเป็น บรรยากาศในสนามแอนฟิลด์ที่ดีที่สุดเลย ever เลยนะแล้วก็ไม่เอาแบบว่า เกิดความกังวลหรืออะไรเทือกๆนั้นนะไม่เอาแบบว่าเคร่งเครียด ตึงเข็งจนแบบว่าโอ้หายใจไม่ออกหายใจหายคอไม่เข้าให้ไม่คล่องตัวไม่เอาแบบนั้น แต่อยากจะบอกอย่างนี้คล็อปบอกว่า ถ้าใครก็ตามที่แบบ ส่งเสียงไม่ได้ตะโกนร้องเพลงไม่ได้อะไรเทือกๆนั้นเนี่ย ขอให้พวกคุณอยู่บ้าน แต่ถ้าใคร สามารถร้องเพลงได้ก็ให้มาส่วนคนที่ร้องเพลงไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมแล้วก็ส่งตั๋วต่อซะเอาตั๋วต่อเนี่ยให้กับใครบางคนที่เขาสามารถเข้ามาส่งเสียงส่งพลังในแอนฟิลด์ได้คือผมว่าคล็อปแกมองนะว่า เกมเนี้ย3แต้มนั้นเนี่ยมันโคตรสำคัญเพราะมันจะเป็น3แต้มที่โยนความกดดันให้กับแมนซิตี้ก่อนเกมครึ่งชั่วโมง คือ 18:30 น.เพื่อนๆนึกภาพตามนะ2ชั่วโมงบอลเตะจบก็คือ 2 ทุ่มครึ่งถ้าเกิดว่าชนะได้ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราว ครึ่งชั่วโมงก่อนเกมนั่นน่ะ แมนซิตี้จะทราบผล แล้วมันอาจจะส่งผลต่อจิตวิทยาผมว่าคล็อปอ่ะพูดแบบนี้คือต้องการแบบนัดได้ยังไงก็ต้อง เน้นแบบเอาให้แหลกกันไปข้างนึงเอาให้แหลกคือกันไปเลยนะฮะ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนตัว5คนนะที่ล่าสุดมีการอนุมัติแล้วว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้าเนี่ยจะมีการอนุญาตให้มีการเปลี่ยนตัว5คนได้สักทีนะครับอย่างที่คล็อปแกก็เรียกร้องมานานคล็อปบอกว่าโคตรปลื้มโคตรดีใจเลยมันต้องแบบนี้แหละนะสรุปแบบสั้นๆแบบนั้นเลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องพูดกันยาวๆแล้วก็เรื่องราวของมาเน่กับซาร่าในคล็อปก็บอกว่ามันเป็น2อารมณ์ที่แตกต่างกันสุดขั้วจริงๆมาเน่เนี่ยผมก็รู้สึกยินดีกับเขาด้วยแต่ส่วนซาร่าเนี่ยก็ผมก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาเหมือนกันที่แพ้ในนัดชิงชนะเลิศแพ้ในนัดสำคัญแบบนี้แล้วก็ แพ้โดนจุดโทษอีกแล้ว นะฮะ แต่คล็อปก็เชื่อนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ย เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ จะสามารถรับมือกับเรื่องราวต่างๆนานาได้ในแนวทางของตัวเองอย่างไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็พูดถึงรอยฮอดสันด้วยนะครับกุนซือของวัตฟอร์ดว่าโอ้โหยอดเยี่ยมเป็นกุนซือที่อายุเยอะมากแต่ว่ายังมีไฟ ยังแบบโอ้โหคุมทีมได้ดีอยู่เลยเนี่ย นะ74 ปีแล้วแล้วนักข่าวก็ถามว่า แล้วคุณล่ะคล็อป จะคุมจนถึงอายุ74แบบปูรอยไหมคล็อปบอกว่าไม่ <laughs> ผมไม่คุมแน่นอนถึงอายุ74นะแล้วก็นะในดิสเซนฟิลเนี่ยเขาก็เขียนแซวนะดังนั้นคุมถึง73แล้วกันเนาะคล็อปเนาะไม่ต้องถึง74อันนี้ก็เป็นการแซวเล่นนะครับจากสื่อเจ้านี้นะอ่ะมาดู11ตัวจริงที่คาดของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ 4-3-3 นะครับอาริซงเบเกอร์น่าจะเฝ้าเสาแหละนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยฟันไดมาติบครับคู่ตัวจริงแล้วก็โรเบิร์ตสัน เล่นแบ็กซ้ายส่วนแบ็กขวาเนี่ยมีโจโกเมสที่เล่นได้แล้วก็มีเจมส์มิลเนอร์ที่เล่นได้แต่ฮูสกอร์เนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นจ่าเจมลงเล่นก่อนส่วน3ตัวกองกลางนะครับ เตียโก้ฟาบินโญแล้วก็เฮนโดอาจจะเป็น3เซตนี้แหละเซตที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็3ตัวรุกนะครับดิโอโกโชตาโรเบโตฟิมิโนแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าคือถ้าเป็นไปตามนี้นะฮูสกอร์เขาคาดว่ามาเน่อาจจะได้พักก่อนเพราะว่าโอ้เล่นมาอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วก็ มันพักกันได้ไงดีอาร์เช่นกันก็เดินทางมาไกลจากทวีปอเมริกาใต้นู่น แต่สุดท้ายแล้ว เดายากจริงๆว่าคล็อปจะจัดชุดแบบไหนนะฮะ ส่วนวัตฟอร์ดก็ 4-3-3 ครับฝากความหวังไว้ที่คิงเดนนิสแล้วก็แอนนันเดสนะครับก็ในส่วนของวัตฟอร์ดเนี่ยก็พลาดใช้งานตัวหลักนะครับอิสเมลาซาเนี่ย บาดเจ็บมาจากทีมชาติเซเนกัลนี่แหละที่เพิ่งได้ไปเล่นบอลโลกเอาชนะอียิปต์มานี่แหละนะครับ ก็บาดเจ็บ hamstring กลับมาก็พลาดลงเล่นแน่ๆเช่นเดียวกับพวกเอ็นคุนคูกับเอ็นกาเกียเนี่ยอันนี้ต้องรอเช็คความฟิตนะครับโอเค นะก็เช่นเดิมครับผลการแข่งขันเป็นอย่างไรก็ลองทายลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับแล้วก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าหลังเกม ผมอาจจะกลับมาไลฟ์ไม่ทันดังนั้นก็ ขอละในฐานที่เข้าใจแต่ถ้าตอนดึกอย่างที่บอกถ้าคู่ของแมนซิตี้ผลเป็นใจหน่อยนะวัดเบอร์ลี่สะดุดแมนซิตี้ให้หน่อยเนี่ย ก็อาจจะมีไลฟ์แมนซิตี้แล้วก็ข่าวเช้าเดี๋ยวจะมี สรุปข้อมูลต่างๆนานาให้อีกทีหนึ่งแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะ มาดูกันที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่ากันบ้างนะครับโอ้โหเจ้าตัวเนี่ยล่าสุดให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะ เหมือน ยอมรับเปิดอกเลยว่า รู้สึกจริงๆว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากๆนะเขาบอกว่า เนี่ย แมนซิตี้ของเราเนี่ยนะกำลังเจอกับผู้ท้าชิงที่ incredible นะครับก็คือเป็นคู่ท้าชิงที่เหลือน่าเหลือเชื่อมากๆนะ ลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นคู่ต่อสู้ที่คุณก็เห็น ว่าเขาอะลิเวอร์พูลเนี่ยคือคู่แข่ง คู่แข่งที่ยากที่สุด ในอาชีพการคุมทีมของผมจนถึงตอนนี้ผมยังย้ำคำเดิมนะครับว่าลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่น่ากลัวแล้วก็แข็งแกร่งที่สุด นี่คือสิ่งที่เป๊ปบอกก็พูดไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเป๊ปยังอัปเดตสภาพทีมด้วยนะครับ ว่าอามาริกลาปอกเนี่ยยังไม่พร้อมนะสำหรับเกมในค่ำคืนที่เจอกับเบอร์ลี่เนี่ยคืนนี้ นะครับแล้วก็ เป๊ปย้ำด้วยนะครับว่ารูเบนดิอาสเนี่ยตามที่แพทย์บอกว่าต้องพัก 4-6 สัปดาห์ แล้วยังต่ำก็น่าจะประมาณสัก 6 สัปดาห์แหละแล้วซึ่งตอนนี้ มันพักมาประมาณสัก 1 เดือนแล้ว เป๊ปบอกว่าอาจจะต้องดิอาร์สเนี่ยอาจจะต้องพักอีกสัก10 วันซึ่งการที่ว่าพักอีกสัก10 วันเนี่ย ถ้าเป๊ปไม่ได้โกหกนะถ้าเป๊ปไม่ได้เล่นจิตวิทยาหรือเป๊ปไม่ได้สับขาหลอก แปลว่ามีโอกาสโคตรสูงที่กองหลังตัวเก่งของแมนซิตี้คนนี้รูเบนดิอาสอาจจะพลาดเจอลิเวอร์พูลในวันที่10 เมษายนนะถ้าเป๊ปไม่ได้สับขานะ หรือนักเตะไม่ได้ฟื้นตัวเร็ว มากๆจัดๆอะไรขนาดนั้นอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับ โอเค อ่ะยังมีเรื่องราวอื่นๆที่นำมาฝากเพิ่มเติมด้วยนะครับนะก็ขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับสำหรับ Suzuki นะครับ Super Surprise Deal ใครที่ต้องการออกรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับมีโปรดีๆมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือนหรือว่าจะเป็นโปรขับฟรี 120 วันหรือว่าจะเป็นโปรส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง 50,000 บาทนะครับสนใจนะครับถ้าโดยเฉพาะอย่างเลยนะครับถ้าออกเป็นรุ่นเซียสกับรุ่น Swift เนี่ย2รุ่นนี้ได้บัตรเติมน้ำมันอีก 3,000 บาทด้วยสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนกันไปนะครับอย่าลืม พิซซ่า Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยนะครับในกรุงเทพเนี่ยมี 8 สาขาสาขาใหม่ที่ลาซานนะครับแล้วก็สาขาที่ 9 ต่างจังหวัดนะที่นครปฐม นะก็เรียกได้ว่าอยู่ในละแวกปริมณฑลเหมือนกันก็ติดตามกันได้นะครับโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับเห็นเบอร์ด้านล่างไหมก็โทรสั่งกันได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันที่ยูริเทเลมันนะครับ ก็อัปเดตข่าวล่าสุดจากทางเทเลกราฟ โดยนักข่าวนะครับที่ เป็นสายบอลในแถบมิดแลนด์นะครับน่าเชื่อถือสูงเลยนะคนนี้ก็คือจอห์นเพอร์ซี่นะฮะ จอห์นเพอร์ซี่เนี่ยเขาบอกนะครับว่าตอนนี้ ทาง เลสเตอร์ก็ทำใจไปแล้วว่าตัวของ ยูริเทเลมันเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญานะสัญญาของเทเลมันก็เหลือปีนึงอารมณ์ง่ายๆก็คิดถึงซาร่าอารมณ์ประมาณนั้นนะสัญญาเหลือปีนึงนะคิดไม่น่าจะต่อ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวได้รับความสนใจจากทั้งหลายๆทีมแมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลเราสนใจด้วยนะเพอร์ซี่บอกเลยนะครับ ค่าตัวที่ทาง เลสเตอร์ตั้งเอาไว้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก25ล้านเพราะ เจ้าตัวเหลือสัญญาปีเดียวไงถ้าเกิดไม่ขายเสียฟรีนะ ไม่ขายเสียฟรีนะครับเล่นไปอีกปีนึงเสียฟรีดังนั้นอาจจะเป็นไฟบังคับทำให้เลสเตอร์ต้องขายในซัมเมอร์นี้แล้วก็ราคาอาจจะไม่แพงอยู่ที่ราวๆ25ล้าน แต่ผมมองว่าถ้าเกิดแย่งกันจริงๆอาจจะแพงกว่านี้นิดนึงอาจจะเป็น30 25-30แต่ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะและผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามกันในซัมเมอร์ว่าใครจะเป็นผู้ได้ตัวยูริเทเลมันนะครับ กองกลางคนนี้ส่วนอีกคนนึงครับอันนี้ตัวรุกบ้างนะฮะมีรายงานจาก ESPN นะครับสื่อดังในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็รายงานนะครับว่าทางไลซิกเนี่ย พยายามอยู่ที่จะคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนะฮะก็เป็นตัวรุกตัวเก่งของทางไลซิกปีนี้นี่ระเบิดฟอร์มเลยนะครับยิงไป15ประตูกับ11แอสซิสต์อ่ะโอ้โหยิงกับแอสซิสต์เยอะมากเลยนะครับจาก27เกมเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรครับไลซิกก็รู้ดีครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเปแอสเชเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลบาเยิร์นมิวนิกสนใจทั้งหมดเลยแบบเป็นแผงเลยเพราะว่าเล่นดีมากแล้วแต่ว่า ปัญหาคือทางไลซิกเนี่ย ต้องการค่าตัวอย่างต่ำ75ล้านยูโร โอ้75ล้านยูโรเลยนะครับเพื่อนๆแพงมากเลยนะ ต้องการเท่านั้นแต่ว่าทางนักเตะเนี่ย ก็ยังไม่ได้ตอบตกลงเรื่องการคุยสัญญาใหม่นะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าเนี่ยเอเย่นของเขาปีนี่ซาวีเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับสโมสรไลซิกอีกทีนึงแต่ว่า ตัวของคริสโตฟเอ็นคุนคูเนี่ยคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยก็พยายามจะบอกนะครับว่าเฮ้ย ไลซิก ไอ้75ล้านที่พวกคุณตั้งเอาไว้มันก็เกินไป ลดลงมาเหลือสัก60ล้านยูโรได้ไหม60ล้านยูโรเนี่ยก็น่าจะประมาณ50ต้นๆล้านปอนด์เท่านั้น ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็น่าสนใจเลยนะครับสำหรับคริสโตฟเอ็นคุนคูมีการไปขอลดค่าตัวเองด้วยนะอันนี้สื่อ ESPN เขารายงานแบบนี้นะครับก็ติดตามกันนะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเหมือนกัน เมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมา ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีวันเขาเรียกว่า April Fool Day ใช่ไหมฮะ นะ April Fool Day ก็เป็นวันโกหกอ่ะ วันที่แต่งเติมเรื่อง เราใครที่เสพสื่อในวัน April Fool Day ต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันจะมีเรื่องโกหกอยู่นั้นเยอะมาก นะครับ ผมโดนหลอกอันนึงตอนแรกผมนั่งอ่านอยู่อะไรวะดิสนีย์จะมาซื้อหุ้นลิเวอร์พูล 30% เฮ้ย จริงเหรอแล้วตอนแรกผมไม่ได้นึกไงว่าเป็นวันที่1เมษายนอ่านไปอ่านมา อะไรวะเฮ้ยจริงนี่มันต้องเป็นข่าวใหญ่แล้วว่าถ้าซื้ออย่างเงี้ย อะไรว่าข่าวหลุดอะไรวะแล้วผมคลิกเข้าไปเนี่ยคือในนี้เขาเขียนว่า รายงานจาก AF นะครับ AF สื่ออะไรวะ Academy Fantasia ป่ะวะเฮ้ย AF มันผ่านมานานแล้วนะพอคลิกเข้าไปฮะ April Fool Day เรียบร้อยโดนไอ้ Empire of the Kop แกล้ง1ดอกนะฮะอันนี้ก็ผมก็ถือว่าเอาอันนี้มาเล่นขำๆกับเพื่อนๆสักอันหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายจริงๆครับที่อันนี้นะครับ เสื้อ ที่คาดว่าเป็นเสื้อหลุดตัวใหม่ ของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าก่อนหน้านี้มันจะเป็นภาพเบลอๆไอ้เสื้อแดงอะ แต่อันนี้โคตรชัด อาจจะเป็นตัวจริงหรือตัวไม่จริงผมยังไม่การันตีเพื่อนๆแบบ 100% นะแต่ผมว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นอันนี้แหละเพราะส่วนใหญ่ที่หลุดออกมามักจะเป็นแบบนั้นเหมือนปีที่แล้วหลุดออกมามันก็ตามนั้นเลยเห็นปะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเรียบๆอย่างที่เห็นนะแล้วก็ถ้าอย่างที่ถ้าเราดูรายละเอียดเนี่ยนะ มันจะเป็นลายริ้วๆข้างในมากกว่าเขาจะเก็บรายละเอียดด้านในเห็นไหม มันจะเรียบอ่ะเน้นเรียบแล้วก็มีลายด้านในแล้วก็ ด้านหลังก็เรียบอาจจะมีโทนสีเป็นเลือดหมูเล็กๆตรงนี้ แต่โดยรวมก็จะเป็นลายๆแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ อีกไม่เกินรอเดือน2เดือนเนี่ยน่าจะเริ่มมีการของจริงน่าจะมีแล้วแต่ผมว่าไม่น่าพลาดน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสวยไม่สวยก็ลอง คอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสวัสดีครับ